ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทำให้มีมลพิษ ช่วยใส่ใจกันสักนิด เพื่อชีวิตและสังคม เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ พวกเราในนามโรงเรียนวัดหนองคันทรง มีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องเด็กหนองคันทรง จิตอาสา จัดการขยะ สร้างคุณค่า ตามรอยธรรม พวกเรานักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนวัดหนองคันทรงครับ
ปัจจุบันปัญหาขยะถือเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญระดับโลกและระดับประเทศ ในบริบทของโรงเรียน พบว่าในแต่ละวันมีปริมาณขยะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เช่น ขวดพลาสติกกล่องนมและเศษกระดาษ ซึ่งหากขาดการจัดการที่ดีจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขอนามัยภายในโรงเรียน จากการสำรวจพบว่าสาเหตุหลักเกิดจากปัญหาเรื่องการทิ้งขยะไม่เป็นที่ การขาดความตระหนักรู้ในการคัดแยกขยะ และการมองข้ามคุณค่าของวัสดุเหลือใช้ ปัญหาดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน อันได้แก่ ความมีระเบียบวินัย การมีความรับผิดชอบ และการมีจิตสาธารณะให้แก่นักเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง
วัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจและสามารถคัดแยกขยะได้ถูกต้อง สอง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง เห็นคุณค่าของขยะและวัสดุประโยชน์วัสดุและประโยชน์ของวัสดุเหลือใช้ สาม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนอยู่มีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และจิตสาธารณะ
กลุ่มเป้าหมายในการโครงงานเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนวัดหนองเขาทรงเข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง นักเรียนโรงเรียนวัดหนองเขาทรงคัดแยกขยะแต่ละประเภทได้ถูกต้องคิดเป็นร้อยละเก้าสิบ
สาม นักเรียนโรงเรียนวัดหนองคันทรงทำความดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ อยู่อย่างพอเพียง เห็นค่าของวัสดุเหลือใช้ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะอยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละเก้าสิบ
ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน หนึ่ง นักเรียนร่วมกันเสนอปัญหา ระดมความคิด เรื่องที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน สอง วางแผนกำหนดเป้าหมาย สร้างแผนการทำงาน โดยมีการประชุมนักเรียนแกนนำ เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยกิจกรรมดังต่อไปนี้
หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาจิตมีการจัดการตารางเดินจงกรมและนั่งสมาธิเพื่อเป็นการเตรียมร่างกายและจิตใจของนักเรียนให้มีความพร้อมก่อนที่จะได้รับความรู้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
สอง กิจกรรมเจริญปัญญา มีการให้ความมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะตามประเภทของถังขยะ โดยถังขยะมีสี่สีดังนี้ สีน้ำเงินสำหรับใส่ขยะทั่วไป สีเหลืองสำหรับใส่ขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ สีเขียวสำหรับใส่ขยะที่สามารถย่อยสลายได้ สีแดงสำหรับใส่ขยะอันตราย
สาม กิจกรรมเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ ทำผลิตภัณฑ์ ดี ไอ วาย จากกล่องนมโรงเรียน ทำสื่อการเรียนวิทยาศาสตร์จากขวดน้ำพลาสติก ทำจรวดขวดน้ำ ทำรถของเล่นพลังลม ทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก
พวกเราไปกวาดขยะกันเถอะ
ทำดอกไม้จากฝาขวดน้ำ ทำสิ่งสร้างสรรค์ตกแต่งกระถางต้นไม้
สี่ กิจกรรมธรรมกิจวัตร หนึ่ง ในทุกวันจะมีการทำความสะอาดในห้องเรียน และเขตพื้นที่รับผิดชอบในช่วงเช้า พร้อมฟังเสียงเพลงบรรเลงธรรม สอง กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ นำธรรมะนำชีวิต มีการสวดมนต์ทุกวันศุกร์ คาบสุดท้ายชั่วโมงคุณธรรม
สาม นำเยาวชนเข้าวัดทำบุญวันพระ และนำนักเรียนเป็นจิตอาสากวาดบริเวณต่างๆของวัด และร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมและค่านิยมที่ดีงามให้กับนักเรียนทุกคน
หลักธรรมที่ใช้เป็นหลักในการดำเนินโครงงาน คือ หลักฆราวาสธรรมสี่ หนึ่ง สัจจะ ความซื่อสัตย์จริงใจในการทำโครงงาน สอง ทามะ ฝึกตน รู้จักปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในการดำเนินโครงงาน ไม่ใช้อารมณ์ ใช้เหตุผลตัดสินใจเมื่อมีความคิดเห็นไม่ตรงกับเพื่อนในกลุ่ม
ขันติคือความอดทน รู้จักอดทนต่อความยากลำบากและอุปสรรคที่พบในการทำโครงงาน ขยันหมั่นเพียรไม่ท้อถอยทำโครงงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จาคะคือการเสียสละ รู้จักสละเวลาส่วนตัวเพื่อส่วนรวมในการสร้างสรรค์โครงงานคุณธรรม
คำสอนในหลวงที่ใช้เป็นหลักในการดำเนินโครงงานคือ หนึ่ง อยู่ เอ่อ รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิดชั่ว
สอง การเป็นพลเมืองดี การมีน้ำใจ มีความเอื้ออาทร การทำงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ เช่น การทำโครงงาน กลุ่มเด็กดีศรีหนองคันทรง ที่ทำเพื่อส่วนรวม มีการจัดการขยะในโรงเรียนแล้วลงสู่วัดและชุมชนค่ะ
สาม การมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนคือ คิดที่จะทำประโยชน์ให้กับตนที่ตนอาศัยอยู่
ผลที่เกิดขึ้นในการโครงงาน หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนวัดหนองคันทรงเข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง นักเรียนโรงเรียนวัดหนองคันทรง คัดแยกขยะแต่ละประเภทได้ถูกต้องคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ สาม นักเรียนโรงเรียนวัดหนองคันทรงอยู่อย่างพอเพียง เห็นคุณค่าของวัสดุเหลือใช้ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย
ขยะ
มีมากมายและหลากหลายมาคัดแยก ร่วมกันช่วยจำแนกมาแปรรูปตามประสงค์ เป็นของใช้อย่างดี ขยะมีก็ลดลง มีชีวิตมั่นคงด้วยขยะในมือเรา
พวกเราในนามโรงเรียนวัดหนองคันทรงขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ